ครับสวัสดีครับปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพัฒนาชุมชนนะครับตรงนี้เป็น นาโคกการเกษตรแหล่งเรียนรู้ผักพื้นบ้านอาหารชุมชนนะครับ เราจะพาไปชมการปลูกผักพืชผักสวนครัวนะครับเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นตะไคร่นะครับตะไคร่ก็สามารถเป็นสมุนไพรแล้วก็ใส่ต้มยำอันนี้ก็เป็นภูสักนะครับ ภูสักเราก็จะ ปลูก พืชผสมผสานนะครับนี่ผสานนี้ถั่วปีนะครับถั่วปีทำส้มตำอร่อยนะครับถั่วปี แล้วก็มี พริก พริก พริกเก็บไว้นะครับพริก ครับแล้วก็ก็เดินชมครับ ก็ ตรงนี้เรามา ดูนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์น้ำเต้านะครับพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นพันธุ์น้ำเต้าอีกพันธุ์หนึ่งแต่ก็เป็นพันธุ์ ยาวพันธุ์ยาวนะครับปลูกฟักทองฟักทองอันนี้ปลูกมาได้ สองสามเดือนแล้วนะครับสามารถเอาไปทำขนมได้แล้วครับผม เราจะเก็บ พันธุ์ถั่วปีไว้ปลูก อันนี้ก็จะเป็น กระเจี๊ยบเขียวนะครับ กระเจี๊ยบเขียวต้นเตี้ย ฟักทองนะครับเราจะปลูกหลังเก็บเกี่ยวข้าว เราจะไม่ไถ เราจะไม่ฆ่าหญ้า นะครับแล้วก็จะขุดแล้วก็จะปลูกเลย ครับไปชมสวนข้าวโพดครับ ครับข้าวโพดนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว สีดำนะครับ อร่อยนะครับเราจะปลูก ไว้ กินฝักแล้วต่อจากนั้นเราก็จะเอาใบนะครับให้ไว้ให้กระบือหรือให้วัวกิน อันนี้เป็นผักนะครับผักกาดหอมกรอบแก้วนะครับเราจะเก็บไว้ไว้ทำพันธุ์นะคะเดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนกลางเดือนเมษาเราก็จะเก็บพันธุ์ เป็นปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพนะ เราทำจาก พืชมะม่วงนะครับมะม่วง มะม่วงสุกหล่นแล้วก็นำมาหมัก เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นเป็นปุ๋ยรดต้นไม้ ครับ นาโคการเกษตรยินดีต้อนรับ ใครสนใจก็ติดต่อที่คุณประเสริฐปัญญากุล นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
No, no.